มากันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับพญาครุฑนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพญาครุฑนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวตีจะรีบนะครับปักตะกร้าให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับไปพร้อมกรอบเลยนะครับไปพร้อมกรอบนะครับขอย้ำนะครับว่าไปพร้อมกรอบเลยนะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บเดียวนะครับมามาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวตีจะรีบใส่ตะกร้าให้กับเพื่อนๆกันก่อนนะครับอ๋อไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้เลยครับเพื่อนๆไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอดใจรอแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวตีจะรีบเพิ่มตะกร้าให้ก่อนเนาะอ่าสวยนะครับจะคัดสวยให้กับเพื่อนๆนะครับจะคัดสวยๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มตะกร้าแต่ว่าจำกัดจำนวนนะครับเพราะสินค้าตอนนี้ในร้านนะครับมีอยู่ประมาณนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วนะครับมีอยู่นะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับคือไม่ได้มีมากนะครับที่จะเอานะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับที่จะนำสองห้าหนึ่งเจ็ดมาบรรจุกรอบให้เพื่อนๆในราคานะครับเก้าสิบเก้าบาทได้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่มีกันง่ายๆนะครับที่สามารถนะครับเอาเอาพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดงามๆแบบเนี้ยอ่าเอาพญาครุฑนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับงามๆแบบนี้นะครับมาใส่กรอบให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะครับอ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆเห็นนะตีปักหมุดให้หรือยังตีปักหมุดให้เพื่อนๆหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูก่อนสิครับว่าตีปักหมุดให้หรือยังนะครับเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับอาปักหมุดให้ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบนะครับเพื่อนๆเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับย้ำนะครับคัดสวยให้กับเพื่อนๆนะครับบรรจุกรอบให้เรียบร้อยนะครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเพื่อนๆไปกดได้ส่วนลดนะครับก็ยินดีมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆไปกดได้ส่วนลดนะครับตีก็จะยินดีมากๆเลยนะครับปลายทางครับเก็บเงินปลายทางครับถูกต้องครับเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเก็บเงินปลายทางไหมนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับบรรจุกรอบให้เสร็จแบบนี้เลยนะครับพญาครุฑแท้ผ่านใช้นะครับด้านหลังนะเพื่อนๆเนี่ยก็คือเห็นนะ ก็คือจะมีความสึกบ้างนะครับเพราะเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลานะครับเพราะเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาแล้วตั้งแต่ปีพศนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับตั้งแต่ปีนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับรีบได้เลยนะครับเพราะจำนวนตอนนี้ในร้านเหลืออยู่ประมาณเก้าสิบกว่าชุดเท่านั้นนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับกำลังมาดูกันอยู่ประมาณสามร้อยท่านแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้ยสี่ร้อยท่านห้าร้อยท่านแล้วนะครับห้าร้อยท่านแล้วนะครับตอนนี้นะครับดูกันสามช่องทางนะครับห้าร้อยท่านแล้วนะครับก็อยู่ที่ความไวของเพื่อนๆนะครับในการนะครับกดในตะกร้าให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับหนึ่งในตะกร้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับพญาครุฑแท้นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จนะครับพร้อมบริการแล้วนะครับพร้อมบริการแล้วนะครับเพื่อนสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพร้อมกรอบนะครับขอย้ำนะครับว่าพร้อมกรอบเลยนะครับอ่าตอนนี้นะครับหกร้อยท่านไปแล้วนะครับขึ้นอยู่กับความไวใครกดตะกร้าก่อนได้ก่อนนะครับใครกดตะกร้าก่อนได้ก่อนนะครับตีย้ำนะครับของแท้นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยของแท้ๆเลยชาวบ้านเก็บกันมาเลยนะครับที่สำคัญนะครับตีบรรจุกรอบขอบทองให้เพื่อนๆแบบเนี้ยกรอบขอบสีทองส สวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับขอย้ำว่าเป็นของผ่านใช้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของผ่านใช้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับในการกดในตะกร้านะครับคือจำนวนในร้านตอนนี้มีอยู่ประมาณนะครับอยู่ประมาณนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วเท่านั้นนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับดูกันเป็นเกือบเกือบพันท่านแล้วนะครับอยู่ที่ความไวนะครับเก้าสิบชิ้นนะฮะในพันท่านที่กำลังมองมองกันอยู่เนี่ยนะในในพันท่านกำลังมองมองกันอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความไวของเพื่อนๆแล้วนะครับตีขอย้ำว่าเป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ครับเพื่อนๆเป็นของแท้สองห้าหนึ่งเจ็ดที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้นะครับที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้เลยนะครับที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้เลยนะครับตีมาบรรจุกรอบให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าเก็บบรรจุกรอบให้เพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆดูกันเกือบเกือบพันพันพันท่านแล้วนะครับเกือบพันพันพันท่านแล้วนะครับอยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับโดยประมาณในร้านเท่านั้นนะครับมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับประมาณในร้านเท่านั้นนะครับเพื่อนๆมีอยู่เก้าสิบชิ้นนะครับ มีเพียงเก้าสิบชิ้นนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเรียบร้อยแบบนี้เป็นของแท้นะครับเก็บเงินปลายทางครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับอยู่ในตะกร้าช้าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆช้าไม่ได้แล้วนะครับอยู่ในตะกร้านะครับเพื่อนๆอยู่ในตะกร้านะครับเพื่อนๆกดเป็นไหมเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวไม่ทันเพราะในร้านตอนนี้ครับสวยๆแบบนี้นะครับบรรจุกรอบเสร็จแบบนี้นะครับมีเพียงนะครับมีเพียงนะครับเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆสั่งมาในตะกร้าแล้วนะครับเพื่อนๆสั่งมาในตะกร้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับจำนวนน่าจะไม่ถึงเก้าสิบชิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับสั่งกันเข้ามาแล้วนะครับน่าจะเหลือไม่ถึงเก้าสิบชิ้นแล้วนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จแบบนี้แล้วนะครับสวยๆงามๆนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับขอย้ำว่าชาวบ้านเขาเก็บกันมาแบบนี้เลยนะครับพอเก็บกันมาแบบนี้ปุ๊บนะครับตีก็จะรีบนะครับบรรจุกรอบนะครับองค์พระครุฑองค์ไหนงามนะครับตีก็จะมาใส่กรอบให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะอ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าสามารถสั่งกันแบบยังไงเนาะ เพื่อนๆถ้าสามารถสั่งกันแบบอ่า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 เรียกว่ายังไงสั่งกันแบบยังไงนะอ่าพูดไม่ถูกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะเข้ามามากนะครับเข้ามามากนะครับพูดไม่ถูกแล้วนะครับก็เป็นว่านะครับอ๋อเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆเก้าสิบเก้าบาทอ๋อถ้าสั่งสองชิ้นได้นึกออกแล้วครับถ้าสั่งสองชิ้นได้จะดีนะครับจะอ่า TikTok เขาจะคิดค่าขนส่งไม่แพงนะครับ TikTok เขาจะคิดฮะสองชิ้นจะไม่คิดค่าส่งเหรอ อ๋อสองชิ้นสองชิ้นนะครับ TikTok เขาจะคิดค่าส่งสองบาทนะครับอ่าแต่ว่าเงื่อนไขการส่งนี้อยู่ที่ TikTok นะครับอ่าแต่ทางร้านนะครับปล่อยอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบนะครับขอย้ำว่าเป็นของแท้นะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของแท้นะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบกันแบบนี้เลยนะครับพร้อมกรอบนะครับแบบนี้เลยนะครับใส่กันมาแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับย้ำว่าเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดจนถึงปัจจุบันนะก็สี่สิบเก้าปีแล้วนะครับสี่สิบเก้าปีนะครับจะไปถึงมือเพื่อนๆในราคาเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบนะครับขอย้ำนะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้นะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้นะครับอ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบเลยนะครับเพื่อนพร้อมกรอบกันเลยนะครับอยู่ที่ความเร็วนี้ครับกดมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกดออเดอร์กันมาอีกแล้วนะครับก็อยู่ที่ความไวของเพื่อนๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้ของแท้ๆแบบนี้ที่ชาวบ้านเก็บกันมาแบบนี้นะครับองค์ไหนงามนะครับติก็จะมาใส่กรอบให้กับเพื่อนๆนะครับบรรจุกรอบนะครับคัดเลือกองค์งามๆนะครับ <laughs> ซื้อครบสองร้อยส่งฟรีเลยเหรออ่าโอเคครับผมแอดมินอนุมัติมาแล้วนะครับซื้อครบสองร้อยส่งฟรีครับซื้อครบสองร้อยนะครับส่งฟรีนะครับโดย TikTok เลยใช่ไหมครับโดย TikTok เลยนะครับติ๊กอ่าอนุมัติมาแล้วนะครับสองร้อยฟรีส่งนะครับสองร้อยฟรีส่งนะครับเพื่อน
ซื้อสองชิ้นเพิ่มอีกสองเสียสองบาทไม่เป็นไร
ๆถ้าเพื่อนๆรับสองชิ้นนะครับเพิ่มอ่าเสียสองบาทอ่าให้
บาทให้
TikTok นะครับถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับสองชิ้นนะครับก็จะเสียสองบาทให้กับทาง TikTok นะครับเป็นค่าเดินทางค่าขนส่งนะครับแต่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สั่งรัวๆกันมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับของตีเหลือไม่ถึงเก้าสิบชิ้นแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับขอย้ำนะครับว่าด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับขอย้ำกันเลยนะครับของแท้นะครับผ่านกาลเวลามาจริงๆนะครับแล้วชาวบ้านก็เก็บกันมาแล้วพอชาวบ้านเก็บกันมาแล้วนะครับไม่ใช่ทุกองค์นะครับจะสามารถเข้ากรอบได้นะครับไม่ใช่ทุกองค์นะครับจะเข้ากรอบได้นะครับติดต้องมาคัดองค์พระครุฑงามๆนะครับเพื่อนะครับเพื่อนะครับอ่าเพื่อใส่กรอบแบบนี้ครับอ่าพอบรรจุกรอบเสร็จแบบนี้นะครับก็จะส่งถึงมือเพื่อนๆนะครับในราคานะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับในการนะครับกดในตะกร้านะครับตอนนี้ดิเพิ่มสินค้าไปแค่ชิ้นเดียวเนาะกดไม่ยากนะครับกดไม่ยากเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับองค์พระครุฑงามๆนะครับองค์พระครุฑงามๆนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับองค์พระครุฑงามๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับตอนนี้เพื่อนๆนะครับกดกันมารัวๆนะครับของในร้านก็มีน้อยมากๆนะครับของในร้านก็มีน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับองค์พระครุฑนะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับซึ่งเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับเป็นของแท้ซึ่งไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนะครับกดดูในตะกร้าตรงนี้เนาะกดดูในตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับกดดูปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นราคานะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆกดไปเลยนะครับสองชิ้นนะครับเพื่อนๆจะเสียค่าส่งแค่สองบาทเพียงเท่านั้นนะครับก็อยู่ที่ความเร็วแล้วนะครับตอนนี้สินค้าเหลือไม่ถึงเก้าสิบแล้วนะครับสินค้าเหลือไม่ถึงเก้าสิบนะครับขอย้ำว่าของแท้นะครับเป็นที่ตามหากันจริงๆนะครับบางท่านนะครับมีลูกห้าคนนะครับมีลูกห้าคนก็จะซื้อเก็บให้ลูกให้หลานห้าท่านนะครับพร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบนะครับขอย้ำว่าเป็นของแท้นะครับผ่านกาลเวลาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับสี่สิบเก้าปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับว่านะครับสี่สิบห้าปีนะครับคุ้มไหมนะครับแล้วก็อัดกรอบให้แบบเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ อัดกรอบให้เรียบร้อยบรรจุกรอบให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่บรรจุกรอบนะไม่บรรจุกรอบก็สามารถนะครับทักนะครับทักสอบถามเข้ามาได้นะครับทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแต่นี่ก็คือพร้อมกรอบนะครับเดินทางนะครับอ่าเดินทางแบบนี้เลยนะครับแบบสามารถนะครับเหน็บไปได้เลยนะครับพกนะครับใส่สร้อยเข้าไปได้ด้วยนะครับมีห่วงไปให้แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับมีห่วงไปให้แบบนี้นะครับเรียบร้อยหายห่วงเลยนะครับเห็นไหมครับมีห่วงให้หายห่วงนะครับสามารถนำไปแขวนนะครับอ่าบางบางท่านมีถึงขนาดที่ไปแขวนหน้าประตูบ้านเลยนะอ่าบางท่านมีถึงไปแขวนหน้าประตูบ้านก็มีนะครับเพื่อนๆมีไปแขวนถึงหน้าประตูบ้านก็มีเหมือนบางครั้งเนี่ยแบบว่าตรงข้ามบ้านอ่ะอ่าตรงข้ามบ้านเนี่ยเขา แบบนี้มีกระจกมาสะท้อนใช่ไหมมีกระจกมาสะท้อนเนี่ยเออบางบ้านก็เอาไปแขวนหน้าบ้านเลยนะครับสะท้อนกลับนะครับแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับองค์นะครับงามๆแบบนี้เท่านั้นนะครับที่จะมาได้ใส่กรอบนะครับติจะคัดสรรอย่างดีนะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านแฟนรายการเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับองค์พระครุฑนะครับคมชัดสวยนะครับคมชัดสวยนะครับคัดแบบนี้แต่ย้ำว่าเป็นผ่านใช้แบบนี้นะครับขอย้ำว่าเป็นผ่านใช้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์พระครุฑนะครับเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบนะครับแบบนี้เลยนะครับบรรจุเสร็จนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จแบบนี้เลยนะครับอ่าตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆออเดอร์กันเข้ามาแล้วด้วยนะครับมีออเดอร์เข้ามาแล้วแต่ว่ากลัวว่านะครับจะหมดในตะกร้านะครับเพื่อนๆลองสำรวจในตะกร้าสิครับว่าตอนนี้นะครับยังเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับลองกดเข้าไปดูในตะกร้าได้นะครับทั้งหมดในร้านนะครับตอนนี้นะครับพร้อมส่งถึงมือเพื่อนๆเพียงเก้าสิบชุดเท่านั้นนะครับตอนนี้ซึ่งไม่ถึงแล้วแน่นอนเพราะเพื่อนๆนะครับสั่งกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับองค์พระครุฑนะครับเก้าสิบเก้าบาทครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมกรอบแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จนะครับเก้าสิบเก้าบาทนี่คือสามารถนะอ่าไปไว้ที่หน้าประตูก็ได้ไว้หน้ารถก็ได้นะครับหรือจะพกติดตัวไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็ขอย้ำนะครับเพื่อนๆก็จะไม่มั่นใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเก้าสิบเก้าบาททำไมมันถูกจังใช่ไหมครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของแท้ที่ชาวบ้านเก็บกันมานะครับเมื่อติขอเพื่อนๆมาได้แล้วติก็จะมาคัดสวยนะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆเก็บเงินปลายทางนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับออเดอร์รัวๆกันเข้ามาแล้วนะครับออเดอร์นะครับรัวๆกันเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจก็อย่าช้าเด็ดขาดนะครับเพราะของใกล้กำลังจะหมดแล้วนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆนะครับในการนะครับกดในตะกร้ากันเข้ามานะครับกดในตะกร้าเข้ามานะครับถ้ากดในตะกร้าไม่ทันก็เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนนะครับถ้ากดในตะกร้าไม่ทันนะครับก็เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนนะครับโอ้ยมาอีกแล้วครับออเดอร์มาอีกแล้วครับเพื่อนออเดอร์นะครับเพื่อนๆสั่งกันเข้ามาอีกแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับไม่มั่นใจแล้วนะครับว่าของนะครับจะมีเพียงพอหรือเปล่านะครับอ๋อของไม่แน่ใจว่าจะมีเพียงพอหรือเปล่าขอย้ำนะครับ สั่งได้สองชิ้นขึ้นไปจะดีมากนะครับสั่งได้สองชิ้นขึ้นไปจะดีมากนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าออเดอร์ไปเท่าไหร่กันแล้วนะครับคุณมิ้วดูได้ไหมว่าออเดอร์มาเท่าไหร่แล้วดูไม่ได้เลยนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ก็จะดูออเดอร์ไม่ได้นะครับเอาไม่เป็นไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทันแล้วกันนะครับเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมขอบนะครับเป็นของแท้นะครับติดคัดสวยนะครับย้ำนะว่าเป็นของแท้ผ่านใช้นะของแท้ผ่านใช้นะครับบรรจุกรอบให้เพื่อนๆเสร็จแบบนี้ในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อเป็นแสนนะครับนี่ก็คือเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบนะครับของแท้นะครับผ่านกาลเวลาจริงนะครับ ไปยัง ไปแล้วเหรอ โอเคนะครับเดี๋ยวต้องไปกันแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆกดทันนะครับถ้าเพื่อนๆกดทันนะครับก็รีบกดกันเลยนะครับตอนนี้นะครับไปยังเนาะ ไปแล้วใช่ไหมโอเคครับขอเวลาแล้วนะครับตอนนี้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับรีบกดกันเข้ามานะครับขอบพระคุณมากๆครับกดทันได้นะครับเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกรอบครับผม ไป ไปครับป๊าไปครับ ไปครับ ไปแล้วนะครับ จบตอนนี้เลยโอเคค่ะ